การตั้งค่าเริ่มต้นสำหรับ LibreOffice Writer นะครับ หลังจากที่ติดตั้งเสร็จ การตั้งค่าครั้งแรกก็ควรตั้งค่าในการใช้งานของภาษาไทยให้เรียบร้อยซะก่อน เริ่มต้นพอเปิดขึ้นมาแล้วก็มาที่เมนู Tools แล้วก็เลือก Options จากนั้นนะครับในหมวดหมู่ LibreOffice ตรง User Data ก็คือถ้าเราต้องการที่จะให้ใส่ข้อมูลของตัวเราหรือบริษัทหรือหน่วยงานลงในเอกสารทุกฉบับที่เราสร้างขึ้นให้เป็นค่าตั้งต้นก็คือให้มาใส่อยู่ตรงนี้นะครับ นี่คือช่อง first name last name initials นะครับแล้วก็ที่อยู่ จากนั้นถัดมาก็คือตรงหมวด Language and Locales นะครับ ในแท็บ General User Interface ก็คือส่วนติดต่อกับผู้ใช้ว่าต้องการใช้เป็นภาษาอะไร Locale Setting เลือกให้เป็นภาษาไทยนะครับ ตรงค่าหน่วยเงิน ถ้าเลือกค่า default เอาไว้ค่าตั้งต้นมันก็คือจะตามตัว locale ที่เราเลือกไว้ ถัดมาก็คือ ตรงภาษาที่เราใช้นะครับ ตอนแรกจะมีแค่ Western ก็คือ เลือกให้เป็นภาษาอังกฤษแบบ USA ถัดมาก็คือตัว Complex Text Layout เลือกให้เป็นภาษาไทย ถ้าหากว่าเราใช้ภาษาจีน เกาหลี หรือญี่ปุ่นก็ให้มาติ๊กเลือกตรงนี้ด้วย แล้วก็เลือกว่าจะเป็นอะไรนะครับ ถัดมาก็มาดูที่ตัว Complex Text Layout ในบางระบบปฏิบัติการเมื่อติดตั้งไปแล้วเนี่ย พวกเวลาตอนที่เราใส่ตัวเลขมันอาจจะเป็นตัวเลขไทย ให้ถ้าเราต้องการใช้ตัวเลขอาราบิก ก็ให้มาตั้งค่าตรงนี้ numerical นะครับ จากที่เป็น system ก็คือเลือกให้มาเป็นเลขอาราบิก เมนูถัดไปก็คือตัวเมนูในหมวด LibreOffice Writer เลือกที่ General ถ้าหากว่าเราต้องการให้มันใช้เป็นหน่วยเซนติเมตร เราก็มาเลือกตรงนี้ ค่าตั้งต้นก็คือค่าเป็นนิ้วเป็น inch นะครับ แล้วก็ตรง View ก็มาเลือกให้เป็น เซนติเมตรเหมือนกัน และถ้าหากต้องการให้มีแถบไม้บรรทัดในแนวตั้งด้วย ก็มาติ๊กเลือกที่ตรงนี้ ถัดมาก็คือตั้งค่าของฟอนต์ภาษาที่ใช้ในเอกสาร ในตอนเริ่มต้นเนี่ย ฟอนต์ที่เป็นค่าตั้งต้น ฟอนต์อังกฤษกับฟอนต์ไทยจะเป็นคนละตัวกัน ขนาดก็ไม่เท่ากัน ทำให้เวลาเราพิมพ์ฟอนต์ภาษาไทยภาษาอังกฤษ ฟอนต์มันก็จะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา ขนาดก็จะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา เราก็ตั้งค่าเอาไว้ให้ใช้ฟอนต์แบบเดียวกันนะครับ ในส่วนค่าตั้งต้นโดยพื้นฐานก็ประมาณแบบนี้ แล้วก็เลือกโอเค จากนั้นตัวถัดมาก็คือตั้งค่าในส่วนของการค้นหา มาที่เมนู Edit Find and Replace ตรงนี้จะค่อนข้างสำคัญกับการค้นหาภาษาไทยตัวอย่างก็คือถ้าหากว่าเราไม่ได้ตั้งค่าอะไรเลย เวลาตอนที่ค้นหา จะเห็นว่าเราค้นหาคำว่า R มันจะถือว่าเป็นคำเดียวกันหมด โดยไม่ได้สนใจวรรณยุกต์ทำให้เวลาเราค้นหาคำแล้วแทนที่เนี่ย ก็จะกลายเป็นว่าคำที่เราไม่ได้ต้องการก็ถูกแทนที่ไปด้วย จะต้องมาเลือกที่ตัวเลือกตรงนี้นะครับ มันก็จะนำวรรณยุกต์มาเป็นส่วนในการค้นหาด้วย คราวนี้ก็จะไม่เจอตัวอื่นแล้ว หลักๆในการตั้งค่าก็จะมีเท่านี้